สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาลองชงกาแฟสตาร์บัคนะครับ ที่เป็นแคปซูลนะครับ ซึ่งผมมีอยู่ 2 แคปซูลนะครับ อันนี้เป็นเอสเปรสโซ่นะครับ ซึ่งจะใช้น้ำ1ขีดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นอเมริกาโน่นะครับ ซึ่งจะใช้น้ำอยู่ที่เต็มขีดของมันคือ 7 ขีดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะชงอเมริกาโน่ที่ 2 ขีดนะครับ ปริมาณแคปซูลของเอสเปรสโซ่นะครับมีอยู่ที่ 5.5 กรัมนะครับ ส่วนของอเมริกาโน่นะครับมีอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะลองชงน้ำที่ 2 ขีดนะครับ ซึ่งก็อาจจะได้ความเข้มข้นไม่เท่าเอสเปรสโซ่นะครับ แต่ว่าก็จะได้ปริมาณกาแฟที่มากกว่า 2 เท่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ปรับปริมาณกาแฟก่อนนะครับ ไปเอาอเมริกาโน่มาชงแค่ 2 ขีดนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง อ้าวทำไมได้แค่นี้ งงมากเลยนะครับ มันยังไม่เหมือนมันไม่เสร็จ เดี๋ยวต้องเอาต่อ ใส่อีกหนึ่งพอไหมอ๋อพอละนะครับ เหมือนกับแปลกๆฮะ มัน error ยังไงไม่รู้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมชงประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่าเป็นใช้ได้ไหมนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ รสชาติเข้มข้นขึ้นนะครับก็ลองดูนะครับ ก็จะประหยัดกาแฟนะครับ คืออาจจะไม่ต้องซื้อตัวเอสเปรสโซ่มานะครับ ซึ่งชงน้ำ1ขีดนะครับ เราก็เอาอเมริกาโน่มาแล้วก็ชงน้ำ2ขีดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ